ครับ
ปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม
ครับ <laughs>
ปินอยู่พระอาจารย์ประวัติอยู่กับปินใช่ไหม เออแล้ว
ครับผมครับว่าอย่างครับเออเออเออ
เนี่ย
เฮาก็คือบ่พากันแข่งอยู่บ้านเฮานี่โลดเป็นหยังล่ะฮึ ก็มาแข่งนี่แหล้ว
เนี่ย
โอ้สุดยอดครับ
เนี่ยพี่
ขันพระอาจารย์คิดถึงสั้นต้องเป็นกองยาวมหาสารคาม
คือรางวัลที่หนึ่งเฮาให้เลยแสนหนึ่ง
ป้า
ที่สามเท่าใดก็ไล่กันมาแล้วมาทุกคณะ มาทุกคณะที่มานั่นให้รางวัลชมเชยไปเลยคณะละหมื่นหรือจังไดก็ว่ากัน
ว้าวสาธุครับขันพระอาจารย์ผมสินำเรียนกันกับท่านภูมิกับว่ามันเป็นดำริของพระอาจารย์อยากให้จัดงานเป็นประจำปีของของวัดนี่โดยซ้ำไปแข่งกองยาวเนี่ย
ของเงาวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
เอาสิบสามกุมภาพันธ์บอกครับ อุ้ยสาธุ
วันเกิดพระอาจารย์วันเกิดพระอาจารย์
ครับครับครับผมจะเรียนปรึกษา
อันนี้เขาเอกดนตรีอยู่แล้วพระอาจารย์
ผมเอกดนตรีผมเป็นประธานสภาของนักดนตรี
แจกท่านพร้อมแข่งของเงาพร้อมเลยมื้อนั้น
ครับ
อันนี้เขาเป็นประธานสภาคณาจารย์ของมหาลัยอยู่แล้ว
ครับผมครับยินดีครับ วันนี้นะครับ วันที่ แปดแล้วนี่ เดือน มีนาคม มากราบนมัสการพระอาจารย์สุริยัน กับท่านผู้กำกับเปิ้ลนะครับเพื่อที่จะขอเข้าพบ เพราะว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มีดำริร่วมกันความคิดร่วมกันที่จะ ถวายดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญาเอกครับ ท่านผู้กำกับเปิ้ล อุดมศักดิ์เปลี่ยนคำเลยพามาครับ กำลังมาครับ
มีญาติธรรม
อ๋อพระอาจารย์ อยู่ทางด้านโน้น โอ้ญาติธรรมแน่นเลยครับ เยอะ
ครับ
กราบครับ
คนหลาย
อันนี้
ครับ
ดรปัญญาราชภัฏอันนี้ดร
สุธีรพงศ์ครับ
สุธีรพงศ์ประธานสภาคณาจารย์
ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนำได้ครับพระอาจารย์ครับ
เขามาหาผมเพราะว่า เขาจะถวายปริญญากิตติมศักดิ์ให้พระอาจารย์ปริญญาเอก
ครับ
ด้านอะไรนะ
ปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม
ครับ
เดี๋ยว
เพราะว่าสิได้มาขอประวัติแต่ว่าขั้นตอนก็ต้องนำเสนอต่อสภามหาวิทยาลัย ครับ
ขอปินเนี่ย
<laughs>
ปินอยู่ใกล้ๆป่ะเนี่ย ปินปิน ปิน
อ๋อ ครับ
คนหลายถือมือ
ทำไมมาเยอะแล้วอาจารย์
อ๋อ
ทำไมวันนี้คนมาเยอะเนี่ย
ก็เยอะไอ้สี่ลูกมือหรอ
<laughs> เอาขอพระอาจารย์เคาะหัวหน่อยได้ครับ
พี่พี่มาทางพี่ปิน
ขอ เอ่อ สาธุขอบารมีเกิดขึ้นครับ <laughs> ครับ อ๋อนี่นี่นี่ครับ
เป็น นั่นนี่ อาจารย์ราชภัฏเนี่ย
ขอเบอร์โทรกันไว้เลย
เขาจะเอาเป็นพระอาจารย์ประวัติอยู่กับปินใช่ไหม เออแล้วคราวนี้ เดี๋ยวทำประวัติให้ให้อาจารย์เขาเพื่อไปขอปริญญาดุษฎีบัณฑิต เขียนชื่อด้วยเขียนชื่อด้วย เดี๋ยวไม่รู้ว่าใคร
โอ้ญาติธรรมของพระอาจารย์ มาหลายครับมื้อนี้ครับ
จากอบตกำมะลา
อันนี้มาจากไสครับ
อบตกำมะลาไสยค่ะนี่ค่ะ
อ่าอบตกำมะลาไสย
แม่น
จะ
แม่นเบิ
หมดเลยค่ะ
เอาอะไรบ้าง
ดเลยครับนี่ครับ
เสือขาวๆ
แบบไหนบ้าง
โอ
โรงเรียนผู้สูง้อายุค่ะ
มีแบบฟอร์มไหม
โรงเรียนผู้สูงอายุอบตกำมะลาไสยครับ
ส่งแบบฟอร์มให้แล้วเนี่ย
นี่ครับ <laughs> อ๋อครับผมครับครับ แม่นเบิด
อาจารย์รถบัสสองลำคันอยู่ข้างหน้า อืม
<laughs>
ผมเห็นแล้วผมแทบไม่อยากเข้าเลยคนเยอะ เราก็ไม่ค่อยชอบคนเยอะ
มองอยู่โล่งจุดรถนั่นพระอาจารย์สิสร้างหยังครับนั่น
พระใหญ่สูงร้อยกว่าเมตร
เขาไปกราบเพิ่น
โอ้
พระใหญ่สูงที่สุดในประเทศไทย
อัน
ยืนให้นั่งครับ
เพิ่นเทศให้ผู้เฒ่าฟังเห็นไหม
พนังเมืองนั่นมันเฮา
พระนั่งเมือง อ๋อ <laughs> ปาด
แต่ว่าตอนนี้
ครับ
สูงร้อยหกสิบแปดเมตร
กราบอาจารย์กราบอาจารย์เราอยู่นี่แล้วนี่แล้วอยู่นี่ละ
ร้อยหกสิบแปด ปาด
ผู้เฒ่าไปฟังคุณเนาะบัดนี้
กินฐานหลายเป็นใดครับนั่น
บอกเพิ่นไว้ให้ในเด้อกำลังสิย่างไปนี่ล่ะ
ปาด โอ้ยได้ยินแล้วขนลุกเป็นบารมีนะ ท่านผู้กำกับ <laughs> นะครับ
ความท่านเห็นน้ำหมูอยู่
เคยเห็นแต่พระอาจารย์ไปงานกองเงาว่าปีสุเมอร์นี่พระอาจารย์ว่าใครได้ไปเนาะแต่ไม่เพราะผมเป็นกรรมการอยู่หันประจำ
มันมันมันงานหลาย
<laughs> อ๋อ ครับผมครับว่าอย่างครับเออเออเออ
เนี่ย
เฮาก็คือว่าพากันแข่งอยู่บ้านเฮานี่รถเป็นหยังไงเฮ้อ
เอาเพราะว่ามันมันมีที่ที่แรกที่ว่ากองยาววาปีนะครับอยู่ในหันตั้งแต่ปีสามเก้าเป็นต้นมาแล้ว เพราะมันหลักปักฐานอยู่หันแต่นอกจากดำริพระอาจารย์ว่าอยากเอามาแข่งอยู่นี่มันก็เป็นต้องเป็นอีกงานหนึ่งก็แล้วแต่พระอาจารย์จะมีความคิดครับก็ได้ครับ
ก็จะเอามาแข่งนี่แหล้ว
โอ้สุดยอดครับ
เนี่ยพิมพ์นี่แหละ
โอ
ใช่ไหม้พระอาจารย์พิมพ์นี้ใช่ไหมที่นั่ง
ครับ ขันพระอาจารย์คิดถึงสั้นต้องเป็นกองยาวมหาสารคาม
คือรางวัลที่หน เข้าให้เลยแสนหนึ่ง
ป้า
สิบสามเท่าไรก็ไล่กันมาแล้วมาทุกคณะ มาทุกคณะที่มาน่ะให้รางวัลชมเชยไปเลยคณะละหมื่นหรือจะได้ก็ว่ากัน
ว้าวสาธุครับขันว่าสั้นผมสินำเรียนกันกับท่านภูมิกับว่ามันเป็นดำริของพระอาจารย์อยากให้จัดงานเป็นประจำปีของของวัดนี่โดยซ้ำไปแข่งของยาวเนี่ย
ของเงาวันที่สิบสามกุมภาพันธ์
เอาสิบสามกุมภาพันธ์บอกครับ อุ้ยสาธุ
วันเกิดพระอาจารย์วันเกิดพระอาจารย์
ครับครับครับผมจะเรียนปรึกษา
อันนี้เขาเอกดนตรีอยู่แล้วพระอาจารย์
ผมเอกดนตรีผมเป็นประธานสภาของนักดนตรี
แจกข้ามพร้อมแข่งของเงาพร้อมเลยมื้อนั้น
ครับ
อันนี้เขาเป็นประธานสภาคณาจารย์ของมหาลัยอยู่แล้ว
ครับผมครับยินดีครับ
อนุรักษ์วัฒนธรรมไปพร้อม
<laughs> ครับครับคนลุกเลยวันนี้พระอาจารย์ว่าจังสิ ครับครับโอ้ด้วยบารมีมาท่านผู้กับมาครั้งเดียวได้หลายเรื่อง
เคยปรึกษาดรธนงศักดิ์ที่เราเฮ็ดงานคือถามมาผู้ใดเคยเป็นกรรมการไปตัดสินกองเงาถามเรา
ซูมือนี่ผมเป็นประธานเนี่ยประธานกรรมการตัดสินกองยาวครับปีวันงานได้ถ้วยของอ่าพระท่านสุทินคลังแสง
ว่าเอาปีนี้ ขอถวยพระเทพ
เอาถ้วยพระอาจารย์นี่ไผก็ยังอยากได้ครับ
หรือจะเอาถวยวัดเข้าเลย
เออแม่เอาถ้วยพระอาจารย์ครับเออเออเอาถ้วยพระอาจารย์
แม่ขอโทษนั่งอยู่นี่ไหม
ยังขลัง
พระอาจารย์
ขอพูดขาวพูดหน่อยๆนี่
ผมจะมา ชวนพระอาจารย์ไปดูไอ้เนี่ยสนามฟุตบอลพระเรากดอยู่ลพบุรีอยู่พอดีชวนพระอาจารย์ทำอยู่เนี่ย
นั่นแหละค่ะ
จัดแข่งบอล
สุดยอดสุดยอดวันที่เท่าไหร่กันสิบสามกุมภา
ทั่วประเทศมั้ง
ฮะ
สิบสามกุมภาพันธ์
สิบสามกุมภามาที่นี่เออ
สามกุมภาพันธ์วันเกิด
ครับ
เพราะว่าเขาแจกข้านพร้อมไปเลยแข่งมากองเงาคือรางวัลที่หนึ่งให้แสนหนึ่ง
ครับ ป้า
สองให้เจ็ดหมื่นรางวัลที่สามให้ห้าหมื่น
ครับ
แล้วที่มา สมัครปึ๊บฉันบ่ได้ตกรอบให้คณะละหมื่นละหมื่นไปเลย
โอ
แต่ว่าพร้อ้มกำหนดนางรำพร้อมที่ว่านางรำนางรำคณะหนึ่งต่อกี่คน
โอ้มันสิบ่มาปล่อยขนาดพุ้นติครับ
สามหัวมันแล้วแต่ว่าเข้าห้องก็ต้องเอาค่าสมัครนำดิบัดนี้
โอ้โอ้ครับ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 
ค่าสมัครเราจะเอาคณะละเท่าไรก็ว่าไปสองพันสามพันก็ว่า
ครับ ครับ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 เรื่องนี้มอบมอบพี่เปิ้ล เป็นประธานดำเนินการ
อ่า
แล้วพวกผมยินดีจะมาเป็นกรรมการให้โอเคครับมาตรงนี้
ได้เดี๋ยวคุยกับพระอาจารย์
ครับ
จัดปีเลยเลย
บ่ ตกรอบก็ได้หมื่น หายาก
วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ทุกปีเลย
ครับผมครับ ครับครับโอ้
พระอาจารย์ ผมแจกไปองค์
เอาเอาเลย
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านผู้กำกับครับ
แล้วผมเอาไปด้วยนะพระอาจารย์
ได้ได้
ครับ
พระอาจารย์
อืม
ไปแล้ว
ครับ
รู้ว่า
อ๋อ
ไปไม่ได้ก็ค่อยได้
สา ธุสาธุสาธุพระอาจารย์ให้วัตถุมงคล เนื่องในมา เรียนปรึกษาเกี่ยวกับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจะนำเรื่องเข้าสู่สภามหาวิทยาลัย นะครับ เพื่อนำถวายแก่พระอาจารย์ นี่ก็คือถือว่าเป็นโอกาสอันดีโดยท่านผู้กำกับอุดมศักดิ์เปลี่ยนขำพามานะครับ เป็นมงคลชีวิตโดยแท้หลังจากนั้นนะครับ พระอาจารย์ก็จะ ไปมีเมตตาไปที่บรบือต่อ กว่าสิหาโอกาสมากราบได้บ่ธรรมดาครับด้วยบารมีของหลายกรรมหลายฝ่าย มีโอกาสมาเทื่อนี้บ่ธรรมดาครับถึงเพิ่นเคาะหัวให้ให้เสนียดจัญไรหายไปโดยฉับพลันให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยเด้อสาธุสุขูสุคนครับ <laughs> เป็นโอกาสอันดี
อาจารย์ตกลงกองยาวเอาแน่นะ
เอาสิบสามกุมภา
อ้าว
ครับ ยินดีครับโอ้โหทางงานชุดคณะกรรมการราชภัฏเฮาเป็นกรรมการหลัก
เลยสิบสามกุมภาแข่งเลย
ครับ
เฮา ค่าสมัครอะไอ้เฮา
พันสองพันสามพันก็แล้วแต่แต่ว่าสมัครบ่ได้ที่ก็จะได้เงินหมื่นไผก็สิได้ว่ามันจะบ่เป็นร้อยพุ่นติ
ก็แล้วแต่แล้ว
เป็นร้อยคณะ
เดี๋ยวเอามา
ใช้เวลาคณะละสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาที
ครับ เอาเกณฑ์ว่าปีมาเลยครับ
ประธานอนุญาตถ่ายรูปพระอาจารย์
ว่าปีนี้จักจักจักนาที
อ่า บ่เกินสิบแปดถึงยี่สิบนี่แหละครับ
เอาซ้ำนั่นแหละ
ครับครับครับ
ไปถ่ายรูปหน้าตรงเลย
เออครับ
ของเฮานี่อยากให้เป็นแยกออกเป็นสองประเภท
ครับ
ประเภทโบราณกับประเภทใช้ดนตรี
บ่รวมใส่กันติครับ
ร่วมใส่กัน
บ่รวมใส่กันแต่ว่าว่าปีเพิ่นรวม
เข้าบ่ร่วม
คณะนี้เอาโบราณก็คือโบราณคณะนี้
โบราณไปเลย
โอ้ยินดีครับง่ายๆง่ายๆ
เดี๋ยวไปทำเครื่องไปเครื่องสี่โมงค่ะ
อ่าท่านอาจารย์ปัญญากำลังจะถ่ายภาพให้อาจารย์ปัญญาถ่ายภาพให้เห็น ครับนี่เลยครับ อืม
พอดีจองไฟสี่โมงไว้
ได้เยอะเลยนะหมายว่าเนี่ย
โอ้ได้เยอะเลยครับเป็นบารมียิ่งกว่าชีวิตและและงานนี้ก็คือสมมติว่าผมนำกรรมการมาจากราชภัฏเนี่ยต้องเป็นกรรมการให้ท่านตลอดเลยนะทีนี้ นี่ก็คือเหมือนกันกับว่าถึงยังไงก็แล้วต้องขาดท่านผู้กำกับไม่ได้ที่ต้องอะไรครับต้อง ต้องเป็นประธานฝ่ายจัดการแข่งขัน <laughs> ครับ
คือเขาแข่งเป็นสองประเภทประเภทประเภทโบราณกับประเภทใช้พิณเลย
บัตรประชาชนว่าขันเป็นประเภทโบราณกะรางวัลหนึ่งประเภท ประยุกต์กับรางวัลหนึ่งจริงๆมันว่าครับอาจารย์ครับ
วันหนึ่งคนละรางวัลไปเลยแบ่งออก
โอ้ยังสิมีการละเล่นอันเกี่ยวเนื่องกันกับว่ากองยาวเนี่ย ครับครับครับ
โบราณเท่ากับแบบแบบโบราณ
ครับฟ้อนแบบโบราณการละเล่นแบบโบราณ
โบราณแล้วก็ของยาวของยาวแบบนั้นไปเลย
ไปนั่งข้างหน้าถ่ายรูปเลยไป
โอ้ ขอขอนั่งขนาดถ่ายรูป
ไปให้เขาถ่ายรูปให้
อ่าอ่านะครับท่านอาจารย์ปัญญาถ่ายรูปให้แป๊บเนาะ อึ๊บ รูปรูป
เดี๋ยวรายละเอียดรางวัลแล้วพระอาจารย์ก็นั่นนะ
รางวัลคือบอกให้รางวัลละแสนละแสนเลย
โอ้โห
เอา
เจ็ดหมื่นห้าหมื่น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอาจารย์
แม่น
เอา
รางวัลที่หนึ่ง
ต้อง
มาเดี๋ยวถ่ายให้
เอาต้องฝากให้ท่านผู้กำกับถ่ายรูปให้ อ้าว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 เอามันเป็นวิดีโออยู่แล้วอย่างสิตึ๊บเอาสิเอาปาดได้ผู้กำกับถ่ายรูปให้ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องห่วง เรา ไป
ไปอนุรักษ์วัฒนธรรม
เข้าไป
ครับผมครับ ผมจำได้อยู่ตรงนี้สมัยพระอาจารย์ ไปนั่งโป๊กไข่ไม่ขนาดแข่งขันตรงนี้ผมก็เป็นกรรมการสิวันนี้ผมเป็นประธานนี่
งานไปไป
ไปทุกปี
เริ่มไปครั้งแรกก็ไปไงอันนี้ก็ซื้อข้างๆจากคนไทย
เราก็ใช้ศิษย์สารคามครับ